สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน พบกับรายการ Everyday is a good day เพราะทุกวันเป็นวันที่ดีนะคะ กับดิฉัน ดอกเตอร์กฤตินี พงษ์ธนาเลิศ หรืออาจารย์เกตค่ะ อาจารย์ประจำภาควิชาการตลาดคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ก็พอดแคสต์นี้คลิปนี้ก็เป็นคลิปเสียงที่อยากจะส่งความรู้สึกดีๆให้กับทุกๆท่านนะคะ เกตตั้งใจว่าเวลาที่เราฟัง YouTube หรือว่าดู YouTube หรือว่าดูฟังพอดแคสต์แล้วเราไม่รู้ว่าเราจะฟังอะไรนะคะ ก็อยากให้รายการนี้เป็นรายการหนึ่งที่ท่านฟังแล้วรู้สึกสบายใจสบายกายมากขึ้นค่ะ สำหรับ episode ที่เจ็ด ตอนที่เจ็ดนี้นะคะ เอ่อ ตั้งชื่อตอนว่าคำพูดที่บอกตัวเองในวันที่เหนื่อยแทบขาดใจ มีวันนึงค่ะ เกดได้ดูสัมภาษณ์นักร้องนะคะ ในโทรทัศน์ญี่ปุ่น เขาก็สัมภาษณ์นักร้องคนหนึ่งของญี่ปุ่นที่ชื่อว่าคุณ LISA นะคะ คุณ LISA เนี่ยก็จะเป็นอยากให้ท่านนึกถึงภาพสาวน้อยที่หน้าเหมือนแมวนะคะ น่ารักมากๆเลย แล้วก็เป็นคนผู้หญิงที่มีเขี้ยวนิดๆด้วย ส่วนใหญ่ก็จะย้อมผมสีชมพูก็เพิ่มความสดใสนะคะ ถามว่าคุณ LISA เนี่ยเป็นใคร ถ้าท่านไหนมีลูกหลานหรือได้ชมการ์ตูนเรื่อง เอ่อ คิเมสึโนะไยบะนะคะ หรือดาบพิฆาตอสูร คุณ LISA เนี่ยจะเป็นคนที่ร้องเพลงประกอบแทบทุกเพลงเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพลงที่โด่งดังมากๆ ก็คือเพลงที่ชื่อว่า คุเรงเกะนะคะ ลอง search ดูก็ได้ K U R E N G E นะคะ เพลง คุเรงเกะ เสียงเขาก็จะมีพลังมากๆเลยนะคะ คุณ LISA ก็เล่าในรายการขำๆว่าตอนแรกเนี่ยก็เคยลองแอบ search ชื่อตัวเองเนาะ LISA นะคะ นักร้องพิมพ์สองคำนี้ไปนะคะ เขาก็ดีใจมากเลย โอ้ยแบบมีชื่อ LISA LISA มาเต็มไปหมดเลยนะคะ อ่านไปอ่านมา เอ้า เขาหมายถึง LISA แบล็คพิงค์ <laughs> อันนั้นยังเป็นตอนที่คุณ LISA เนี่ยยังไม่ได้โด่งดังขนาดนั้นนะคะ จริงๆเนี่ยเธอชอบแนวพังแนวร็อกนะคะ เพลงแนวนั้น แต่ว่าเอ่อเส้นทางชีวิตก็เปลี่ยนไปนิดหน่อยทำให้เธอได้มาร้องเพลงอนิเมะนะคะ เพลงประกอบการ์ตูน และเผอิญการ์ตูนเรื่องดาบพิฆาตอสูรเนี่ยเป็นการ์ตูนที่ได้รับความนิยมสูงมาก ทำให้ชื่อเสียงของคุณ LISA ก็โด่งดังชั่วข้ามคืนนะคะ แต่ความสำเร็จของเธอค่ะก็มาเป็นผลลัพธ์จากความอุตสาหะของเธอจริงๆนะคะ เรียกได้ว่าคุณ LISA เนี่ยก็โชคดีที่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรตั้งแต่เด็กๆนะคะ อย่างตอนอายุ สิบเอ็ด ปีเนี่ย เธอขอแม่ไปเรียนเต้นที่โอกินาวา เขาก็จะมีโรงเรียนเต้นโดยเฉพาะอยู่นะคะ ซึ่งคุณแม่ก็แบบโอ้ทำยังไงดี ก็พอดีเปิดร้านอาหารนะคะ ก็เลยพยายามหาคนรู้จักว่ามีใครอยู่ที่โอกินาวาไหม ก็ฝากฝังลูกสาวตัวเองอายุ สิบเอ็ด ปีเนี่ย ให้ไปอยู่ที่บ้าน แล้วก็ให้ LISA เนี่ยไปเรียนเต้นที่โอกินาวาได้นะคะ ทีนี้ LISA ก็ตั้งอกตั้งใจมากๆ พยายามจะเต้น เพราะว่ารู้สึกว่าเออชอบทางสายนี้ แต่ว่าพอไปเรียนเต้นแล้ว แล้วก็พยายามไปออดิชั่นตามที่ต่างๆ ที่จะเป็นนักเต้นนะคะ เวลาผ่านไป สาม ปีเนี่ยก็ยังเดบิวต์ ก็คือออกมาเป็นนักเต้นเนี่ยไม่ได้ ก็ตอนที่อายุ สิบสี่ ปีค่ะ ก็เลยกลับมาที่บ้านเกิดที่จังหวัดกิฟุ ก็คือตอนเหนือๆหน่อยของญี่ปุ่นนะคะ ทีนี้เขาก็ลองสังเกตตัวเองใหม่ ลองดูตัวเองใหม่นะคะ ปรากฏว่าเออก็เริ่มชอบการร้องเพลงด้วยนะ นอกจากเต้นแล้วก็ยังชอบร้องด้วยนะคะ ตอนอายุ สิบหก ปีเนี่ยก็เลยเริ่มเป็นนักร้อง เริ่มพยายามไปร้องตามที่ต่างๆนะคะ แล้วก็มีวงของตัวเองด้วย เป็นร่วมกับเพื่อนๆสมัยเรียนเนี่ยแหละค่ะ ตั้งวงขึ้นมา แต่ทีนี้เนี่ยในจังหวัดกิฟุนะคะ ก็อาจจะมีร้าน มีโอกาส มีเวทีอะไรไม่ได้มากนักนะคะ สมาชิกคนอื่นๆเนี่ยในวงเนี่ยค่ะ พอฟอร์มวงมาได้ประมาณ สามสี่ ปีเนี่ย ตอนที่คุณ LISA อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเนี่ย สมาชิกคนอื่นในวงบอกว่าไม่ได้อยากจะเป็นมืออาชีพขนาดนั้น ไม่ได้อยากจะไปต่อแล้ว บางคนก็ต้องไปเรียนต่อ บางคนก็ต้องไปทำงานแล้วนะคะ คุณ LISA ก็ช็อกแบบ อ้าว ทุกคนไม่ได้คิดเหมือนฉันหรอ ไม่ได้อยากจะเป็นวงดนตรีมืออาชีพเหรอ นะคะ ก็เหมือนอกหักไกลๆค่ะ เขาก็เลยตัดสินใจว่า อ่ะ ถ้าฉันจะต้องโด่งดัง ถ้าฉันจะต้องประสบความสำเร็จ ฉันจะไปที่โตเกียว ทีนี้ น่ะ ต้องย้อนกลับมาเล่านิดนึงนะคะว่าหลังจากที่คุณ LISA เนี่ยไปที่โอกินาวาไปเรียนเต้นมาแล้วสามปีเนี่ย ตอนที่กลับมาที่บ้าน แม่ก็ให้สัญญาว่า LISA ต้องถึงเวลาตั้งอกตั้งใจเรียนหนังสือแล้วนะ จะได้ใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไปนะคะ แม่ก็บังคับให้ LISA เนี่ยสัญญาว่าเธอลองเต็มที่แล้วที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปยุ่งกับวงการเพลงอีกแล้วนะคะ ก็จะไม่ยุ่งกับวงการเพลงอีกแล้ว ทีนี้เนี่ยพออายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเนาะ ตอนที่เพื่อนๆในวงไม่มีใครไปต่อ แต่ LISA ก็รู้สึกว่าก็ฉันอยากเป็นนักร้องมืออาชีพอะ อยากจะทำงานเพลงต่อไปนี่นานะคะ ก็เลยจะไปโตเกียวใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยเด็กอายุ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะต้องเวลาที่ไปเซ็นเอกสารขอเช่าอพาร์ตเมนต์ในโตเกียวนะคะ จะต้องได้รับการยินยอมจากผู้ปกครองก่อนนะคะ ก็เลยต้องจำใจไปขอลายเซ็นแม่ ทีนี้สมมุตินะคะ เขาจะออกเดินทางจะย้ายไปโตเกียวในวันที่สองมกราคม วันที่หนึ่งค่ะ เอาเอกสารไปวางบนโต๊ะ แล้วก็บอกแม่ขอลายเซ็นหน่อยแม่ซึ่งไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะ คิดว่าลูกสาวแค่ไปร้องเพลงเป็นงานอดิเรกเนาะ แล้วก็ตั้งใจเรียนนะคะ ป <laughs> รากฏว่าแม่ก็ช็อกบอกฮะ ลูกจะไปโตเกียวแล้วอะไรนะ ยังไงนะ แม่ก็ช็อกมากนะคะ แล้วก็ไม่ยอมคุยกับ LISA อีกเลยนะคะ LISA ก็อ่ะ เอาลายเซ็นแล้วก็รีบไปโตเกียวออกเดินทางไปนะคะ ระหว่างนั้นเนี่ยเธอก็พยายามไปทำงานงานพิเศษนะคะ ของญี่ปุ่นก็จะโชคดีหน่อยคือค่าแรงงานพิเศษก็ทำงานเก็บเงินเยอะมากทีเดียวอย่างอันนี้นอกเรื่องนิดนึงนะคะ เพื่อนเกดเนี่ยสมัยปิดเทอมฤดูร้อนประมาณสองเดือนเนี่ยค่ะ ทำงานเก็บเงินเนี่ยจนไปเที่ยวยุโรปได้ก็คือเก็บเงินได้เป็นแสนบาท อันนี้ก็มันก็เลยทำให้เขาพออยู่รอดได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้ LISA เนี่ยก็พยายามตอนกลางวันค่ะ ก็ทำงานพิเศษเก็บเงิน ตอนกลางคืนก็ซ้อมดนตรีนะคะ ซ้อมร้องเพลง ก็เรียกได้ว่าเหนื่อยมากๆ แล้วก็ต้องพยายามไปออดิชั่น พยายามไปประกวดเวทีตามที่ต่างๆด้วยนะคะ จนวันหนึ่งค่ะ โทรศัพท์ก็ดังขึ้นปรากฏว่าเป็นคุณแม่โทรมาด้วยเสียงสดใสเลยเนาะ บอกว่า LISA เป็นยังไงบ้างนะคะ จากเดิมที่แม่งอนเนาะ <laughs> อยู่ๆลูกสาวหนีไปโตเกียวนะคะ คุณแม่ก็บอกว่า เออ จริงๆเขาก็คิดได้แหละว่า คนที่จะเชียร์ลูกสาวฉันเนี่ยก็มีแต่ฉันนี่แหละเนาะ อย่าถือทิฐิเลย ให้กำลังใจลูกต่อไปดีกว่านะคะ ก็รู้แหละว่าลูกอยากเป็นนักร้องจริงๆ แล้วก็ตั้งอกตั้งใจมากๆ เป็นความฝันของลูกจริงๆนะคะ ทีนี้วันหนึ่งค่ะ คุณแม่ก็แอบมารอ LISA ที่ห้อง พอคุณ LISA เปิดประตูเข้ามาปั๊บเนี่ย แม่ก็นอน <laughs> นอนอยู่ที่โซฟานะ คุณ LISA ก็ตกใจแบบ ฮะ แม่มาได้ยังไงนะคะ แล้วคุณแม่ก็มองหน้า LISA เนาะ LISA กลับมานะ ทำงานเหนื่อยๆ ไหนจะร้องเพลง ไหนจะต้องพยายามแบบสร้างพอร์ตของตัวเองเพื่อจะเป็นนักร้องอีกนะคะ คุณแม่ก็เห็นหน้า LISA ดังนั้นเนี่ยค่ะ แม่ก็เลยบอกว่า ไหน LISA ลองพูดว่าวันนี้ก็เป็นวันที่ดีสินะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ดี ไม่ใช่วันนี้เป็นวันที่ดีนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ดี วันนี้ก็เป็นอีกวันที่ดีนะ คือวันอื่นๆก็ดี วันนี้ก็เป็นอีกวันที่ดีนะนะคะ แล้วคุณแม่เนี่ยให้ LISA เนี่ยพูดประโยคนี้ก่อนนอนทุกวันนะคะ แม่ก็บอกลองพูดออกมาเลย วันนี้ก็เป็นวันที่ดีนะ แปลว่าอะไรนะ แปลว่าวันหนึ่งเนี่ยแม้ว่าวันนั้นเราจะรู้สึกเหนื่อย รู้สึกทุกข์แค่ไหน แต่อย่างน้อยมันก็ต้องมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นบ้าง สักเรื่องนึงนั่นแหละ เป็นการเล่นเกมหาความสุขกันนะคะ ระหว่างคุณแม่กับคุณ LISA ซึ่งพอ LISA เขาพูดอย่างนั้นนะคะ โอ้ยวันนี้ก็เป็นวันที่ดีนะ พอเราพูดออกไปก่อน <laughs> เราก็ต้องมานั่งนึกเนาะ เฮ้ย มันดีหรอ มันมีอะไรดีบ้าง อ่ะ วันนี้ฟ้าใส วันนี้ เอ่อ ได้กินอาหารที่ชอบ วันนี้อาจจะซ้อมร้องเพลงไม่ได้ดั่งใจ แต่ว่า เอ่อ เสียงร้องเพลงของตัวเองก็ออกมาได้ดีเหมือนกันนะ หรือว่า เออ รถไฟมาพอดีเลยให้ขึ้นรถไฟทัน เออ จริงๆวันนี้ก็เป็นวันที่ดีนะ นะคะ ก็เป็นการพยายามหาสิ่งที่ดีๆที่เกิดขึ้นในวันนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากนั้นนะคะ คุณ LISA เองก็บอกว่า เออ ทุกๆวันเนี่ย เวลาที่เขาเหนื่อยๆ หรือว่ากลับมาทุกคืน เขาก็จะต้องมานั่งคิดว่าวันนี้เนี่ยเรามีเรื่องอะไรดีๆที่เกิดขึ้นบ้าง บางครั้งนะคะ มันจะเป็นวันที่มันจะมีวันที่เราไม่ได้ดั่งใจเนาะ แบบโอ้ทำงานอันนี้ก็ไม่สำเร็จ โอ้ไปซื้อของของหมดอีก โอ้ไปรถขับรถไปรถติดอีก บางทีจิตใจเราอาจจะไปเห็นแต่เรื่องแย่ๆ แล้วเราก็เลยสรุปไปว่า โอ้วันนี้มันเป็นวันที่แย่มากๆเลยอะ แต่ถ้าเกิดเราลองพูดแบบที่คุณแม่ของคุณ LISA บอกนะคะว่า เออ วันนี้ก็เป็นวันที่ดีนะ แล้วลองนึกค่ะว่าจริงๆแล้วอะวันนี้มีอะไรที่ดีบ้าง เห็นว่าจิตใจเราก็จะรู้สึกอ่อนโยนขึ้น หรือว่าได้มองเห็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในวันนั้นบ้างนะคะ มันคงไม่มีอะไรหรอกที่แบบโหวันนั้นมันจะแย่ไปหมดทุกอย่าง มีอาจารย์ที่คณะเกตท่านหนึ่งอาจารย์แป้งนะคะ เป็นหัวหน้าเกตโดยตรงเลย เป็นอดีตหัวหน้าภาควิชาของเกตเองนะคะ ท่านก็บอกว่าจริงๆอ่ะคนเราพยายามจะหาความสุขพยายามไขว่คว้าเนาะ แต่จริงๆแค่เราสัมผัสความสุขอะค่ะ จริงๆเราจะสังเกตเห็นเลยว่าความสุขมันอยู่รอบตัวนะ เช่น ไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะ ลมเย็นๆพัดมา โอ้มีความสุขแล้ว เห็นกระรอกวิ่งเล่นกัน เออจริงๆมันก็มีความสุขนะ มันก็สงบนะ อันนั้นก็เป็นความรู้สึกที่ดีเหมือนกัน แล้วหากเราทบทวนค่ะ เกดเชื่อว่าสำหรับทุกๆท่านเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ดีสำหรับทุกท่านแน่นอนเลยค่ะ ลองมาหาเรื่องราว สักหนึ่งเรื่องนะคะ ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออวันนี้ก็เป็นวันที่ดีนะ ภาษาญี่ปุ่นคือคำว่า 今日もいい日だ今日もいい日นะคะ 今日คือวันนี้นะคะ โมคือก็ อีคือดี ฮิคือวันนะ วันนี้ก็เป็นวันที่ดีนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกๆท่านค่ะ ขอบพระคุณที่ติดตามฟังกันมานะคะ เดี๋ยวมาพบกับ พอดแคสต์ Everyday is a good day ในตอนถัดๆไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ